ข้อสอง สาม เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ บวก เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปด เราจะแสดงวิธีทำและหาคำตอบกันค่ะ สาม เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ อยู่ในรูปของจำนวนคละ เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปด อยู่ในรูปของจำนวนคละ เราจะเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน ตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ ตัวส่วนคงเดิมค่ะ ส่วนยี่สิบสี่ ตัวเศษเรานำส่วนนำยี่สิบสี่ คูณสาม เป็นเจ็ดสิบสอง นำเจ็ดสิบสอง บวกหนึ่ง เป็น เจ็ดสิบสาม สาม เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ เขียนในรูปเศษเกินได้ว่า เศษเจ็ดสิบสาม ส่วนยี่สิบสี่ เปลี่ยน เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปด ให้อยู่ในรูปของเศษเกิน ตัวส่วนเหมือนเดิม ตัวส่วนเป็นแปด ตัวเศษนำแปด คูณเจ็ด เป็นห้าสิบหก นำห้าสิบหก บวกหนึ่ง เป็น ห้าสิบเจ็ด เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปด เขียนในรูปเศษเกินได้ว่า เศษห้าสิบเจ็ด ส่วนแปด เป็นการบวกเศษส่วน ตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ ตัวส่วนเป็นแปด ตัวส่วนยังไม่เท่ากัน ยังทำการบวกไม่ได้ ต้องทำส่วนให้เท่ากัน เราจะทำแปด ให้เป็นยี่สิบสี่ ดังนั้นเศษส่วนทางด้านหน้า ยังไม่ต้องทำอะไร ให้เขียนไว้เหมือนเดิม เท่ากับ เศษเจ็ดสิบสาม ส่วนยี่สิบสี่ บวก วงเล็บเปิด เศษห้าสิบเจ็ด ส่วนแปด แปด คูณอะไร จะได้ยี่สิบสี่ แปด คูณสาม เป็นยี่สิบสี่ นำสามคูณตัวส่วนก็ต้องนำจำนวนเดียวกันไปคูณตัวเศษ ก็ต้องนำสามไปคูณตัวเศษคูณด้วยเศษสามส่วนสามวงเล็บปิด เห็นในวงเล็บทำในวงเล็บก่อนทางด้านหน้าคงไว้ก่อนค่ะ เท่ากับเศษเจ็ดสิบสามส่วนยี่สิบสี่ ในวงเล็บนำแปดคูณสามเป็น ยี่สิบสี่ นำห้าสิบเจ็ดคูณสามนำสามคูณเจ็ด เป็น ยี่สิบเอ็ดใส่ หนึ่งทดสอง นำสามคูณห้าเป็น สิบห้าทดอีกสอง สิบห้าแล้วสิบหก สิบเจ็ด ในวงเล็บคูณกันได้เศษหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนยี่สิบสี่ เป็นการบวกเศษส่วนตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ตัวส่วนเป็นยี่สิบสี่ส่วนเท่ากันแล้วทำการบวกได้ส่วนเหมือนกันนำมาเพียงตัวเดียว เท่ากับส่วนยี่สิบสี่ นำเจ็ดสิบสามบวกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดทำการบวกหลักหน่วยนำสามบวกหนึ่งเป็น สี่ ทำการบวกหลักสิบนำเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ดไว้ในใจเจ็ดกลางออกมานับรวมกันเจ็ดแล้วแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ใส่ สี่ทด หนึ่ง ทำการบวกหลักร้อย หนึ่งไม่มีตัวบวกหนึ่งทดอีกหนึ่งเป็น สองบวกกันได้เศษสองร้อยสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ เราจะทำสองเศษสองร้อยสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่ให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำโดยนำสี่มาหาร หารด้วยเศษสี่ส่วนสี่เป็นการหารเวลาหาคำตอบเราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบเราจะดูว่าสี่คูณอะไรจะได้ยี่สิบสี่ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ สี่คูณอะไรจะได้สี่ สี่คูณหนึ่งเป็นสี่ สองร้อยสี่สิบสี่หารสี่เท่ากับหกสิบเอ็ดนำยี่สิบสี่หารสี่ สี่คูณอะไรจะได้ยี่สิบสี่ สี่คูณหกเป็นยี่สิบสี่ เศษสองร้อยสี่สิบสี่ส่วนยี่สิบสี่เขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนอย่างต่ำได้ เศษหกสิบเอ็ดส่วนหกเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกตัวเศษเป็นหกสิบเอ็ดตัวส่วนเป็นหกตัวเศษมากกว่าตัวส่วนอยู่ในรูปของเศษเกินไม่นิยมตอบเราจะเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละตัวส่วนเหมือนเดิมตัวส่วนเป็นหกหกคูณอะไรไม่เกินหกสิบเอ็ด หกคูณสิบเป็นหกสิบ หกสิบแล้วนับให้ถึงหกสิบเอ็ด หกสิบแล้วหกสิบเอ็ดเหลือเท่าไหร่คะเหลือหนึ่งเศษหกสิบเอ็ดส่วนหกเขียนในรูปจำนวนคละได้สิบเศษหนึ่งส่วนหก ข้อสอง สาม เศษหนึ่งส่วนยี่สิบสี่ บวก เจ็ด เศษหนึ่งส่วนแปด ตอบ สิบ เศษหนึ่งส่วนหกอยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ
Another time.